นี้มี th กล้องแลบลิ้นออกมานะครับทำใจเลยครับ ต้องมีการแลบลิ้นนะฮะ
อาจารย์อดัมครับ
ครับ
ผมจะบอกว่าวันนี้เกือบไม่ได้มาทำงานนะฮะ เมื่อคืนนี่เกือบต่อยกับเพื่อนครับผม
เหรอ
ผมย้ายเข้าคอนโดใหม่ฮะ มันพูดจาอะไรก็ไม่รู้เรื่องมันบอก your new pad is the shit ผมก็แบบ โอ้โห จริงๆ pad ก็คือผมก็ไม่ได้มีโซฟาอะไร และแถมมัน
อ๋อเบาะ
เออ มันมันมาด่าว่า ดูแย่อีกเป็น shit นะฮะ
อ๋อ
ผมก็เลยด่ามันกลับไป you're the shit มันยังไม่มีสำนึก
อ๋อ
มันยังไม่มีสำนึกแบบทำรอยหน้ารอยตาดีใจอีกโอ้โหเกือบต่อยกันนะเออ
มันยิ้มใช่ไหม
โอ้ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
คนสมัยนี้เนี่ย
อ่าเป็นเพราะว่าเขาใช้สแลงนะครับ แล้วก็ชมต่างหากนะครับไม่ได้ด่านะครับ เขาชมนะครับว่าที่พักใหม่เจ๋งมากนะครับ
ดะ ฮะ
ใช่ครับ เพราะคำว่า the shit ไม่ใช่ shit เฉยๆนะครับ the shit แปลว่าเจ๋งมากๆนะครับ ใช่แต่ถ้าตัด
อ้าว
the ออกไปนะครับ เหลือแค่ shit ก็จะแปลว่าฮะกากหรือว่าไม่ดีฮะคุณภาพต่ำนะฮะอย่างนี้ครับ
อ๋อ นี่นี่คือคนละเรื่องกันเลยนะเนี่ย
ใช่ครับเติม the ก็กลายเป็นเจ๋งมากนะจ๊าบมากอย่างนี้ฮะดังนั้น
นี่เกือบ อ๋อ
ฮะแล้วกลับมาที่ pad pad ก็ไม่ได้แปลว่าแปลว่าเบาะอย่างเดียวแน่นอนฮะ this is a padded chair
ครับ
อันนี้เป็นเก้าอี้ที่มีเบาะนะครับ a padded chair เติม ed นะครับเป็น adjective a padded chair or this is a pad ฮะเป็นเบาะนะครับ แต่ก็
ครับ
pad ก็ยังแปลว่าที่พักก็ได้ครับ your pad นะฮะดังนั้นเขาชมนะครับว่าที่พักใหม่
อ่า
your new pad is the shit เจ๋งมากนั่นเองนะครับ
โอ้โห ผมเข้าใจแล้วฮะ นี่คือ
แล้วที่ด่ากลับไปครับ คุณด่าว่าอะไรนะ
you're the shit
ก็คือชมว่าคุณเจ๋งมากนะฮะ
อ๋อมันถึงดีใจนะแม่
ใช่
การใช้สแลงบางทีมันก็เท่นะฮะ แต่บางทีมันก็หวิดทำให้เราโดนกระทืบแบบไม่รู้ตัวเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ ทีนี้ครับ เตือนนิดนึงครับคำว่า shit ก็ไม่ได้เพราะนะครับ shit แต่ก็ใช้บ่อยนะครับ ไม่ได้ถึงกับคำที่หยาบมากนะครับ แต่ก็ยังเอ่อควรจะ
คุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ได้
ระวังคุยกับเพื่อนใช่ครับ ทีนี้อ่าถ้าจะใช้คำว่า the shit ก็ใช้ได้ครับร้านอาหารนี้เจ๋งมากก็คือ
ครับ
this restaurant is the shit อย่าไปพูดว่า the เอ่อ
อืม
อย่าไปตัด the ออกไป
อันนั้นนี่คนละความหมายเลยนะอืม
ใช่อันนั้นถ้าเจ้าของได้ยินเขาจะน้อยใจนะครับเราต้องพูดว่า the shit ฮะอ่าแล้วก็แน่นอนครับ
อ่า
ถ้าเราตัด the ออกไปที่บอกครับ ถ้าบอก this place is shit ก็เหมือนด่าว่าคุณภาพต่ำนะครับ
อืม
มันกาก
อ่า
มันกระจอกนะครับ กระจอกงอกง่อยอะไรเงี้ยลอยถ้วยหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็คือไม่ดีนะครับ ทีนี้ใช้กับอย่างอื่นก็ได้นะครับ my new phone is is the shit หรือ my new phone is shit ความหมายต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ
ครับ
the shit เจ๋งมาก shit ก็คือฮะกากนั่นแหละ หรือคำอื่น ๆ ที่แปลว่ากากนะครับ
อืม
ก็มี uh, crummy ghetto or lousy ก็ใช้ได้นะครับก็คือแย่นะครับ
อืม
หรือถ้าเป็นคำว่ากากในเชิงของการเล่นเกมนะครับ ก็คืออ่อนหัดนะครับเพิ่งมาเล่นใหม่นะครับอ่ามีทับศัพท์ก็คือ
ครับ
noob นะครับซึ่งมาจาก N O O B หรือบางคนสะกดว่า
อ๋อ
N E W B noob you're a noob you're such a noob ก็คือกากนะครับ เล่นไม่เก่งเลยครับอ่อนหัดอย่างนี้
อืม
you're you're a newbie ก็ยังเติม y ก็ได้ครับ you're a newbie
อ๋อ
นะครับ
โอเค ทั้งหมดนี้มันก็คือมีค่าได้กับคำว่า shit นั่นเองนะครับ
ครับ
ก็คือแย่กากแบบไม่ได้เรื่องอะไรอย่างนี้นั่นเองนะ แต่ว่าถ้าเป็น the shit จะเป็นวิธีการบอกว่าเจ๋งมากนั่นเองแบบเท่ๆนะครับ